ทานพ่อท่านกราบหมู่สงฆ์ เชิญถามญาติโยมนะ อาจารย์สาชนแจ้งนะ <laughs> เวรตมามาคุยกับโยมพอเพียงอยู่ให้พอเพียงคุย <laughs> พูดสเปซแหละโยมฟังแล้วกัน เออ ข่าวข่าว ข่าวข่าวข้างนอกรู้สึกฟังแล้วมันไม่ได้น่าอยู่เท่าไหร่นะ ฟังนักการเมืองพูดมาเปิดในช่องเราอาตมาก็ฟังแต่ช่องเรานะมาช่องอื่นแล้ว ฟังแล้วมันโอ้โหมันอะไรก็ไม่รู้นะ จริงๆ จริงๆคนธรรมดาเขาคิดว่าการเมืองไม่ยุ่งกับเราอะแต่จริงมันยุ่งหมดเลยโยม เขาเหมือนคนดูแลเหมือนคน จะช่วยอะไรให้บ้านเมืองเราดีให้ประชาชนอยู่พอสบายหน้าที่เขาอะนักการเมืองอะ แต่ฟังดูไม่ใช่เท่าไหร่นะโยม จริงๆแล้ว มันก็น่าน่า ที่ว่าน่าเห็นใจคนไทยหรือจะตรวจมากก็ใช่นะ ลุงตู่ทำมาตั้งแปดปีสิบปีไม่เห็นนะ แต่ตอนนี้เรียกร้องหาลุงตู่มันสายเกินไปแล้ว สายเกินไปแล้วแล้วก็ฟังดูแล้วมันก็ใช่นะ นี่รัฐบาลเนี่ย เป็นมาเก้าเดือนสิบเดือนเห็นทำอะไรเลย อาตมานั่งดูความดีรัฐบาลนะโยมฟังนะ ขยายยาบ้าเม็ดนึงเป็นห้าเม็ดแต่เขาได้ข่าวว่าเขาแก้กลับมาแล้ว มันไม่ไหว เนี่ยเดี๋ยวจะขยายอะไรนะ ให้ให้กินเหล้าได้ยาวขึ้น และให้ใกล้มหาวิทยาลัยมากขึ้นเนี่ยที่เขาทำ แล้วก็อีกอย่างจะเอาบ่อนคาสิโนในเมืองไทย จะเอาบ่อนคาสิโนมาในเมืองไทยโยมฟังดิ ที่เขาทำอาตมานั่งดูดูอะ แล้วอะไรอะให้คนเข้าเมืองไทยไม่ต้องอะไรไม่ต้องมีวีซ่าอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วคนไทยซื่อๆเราคนไทยในส่วนมากเป็นชาวไร่ชาวนานะโยมเป็นชาวด้านธรรมดานะ แล้วคุณว่าจะทันคนต่างชาติเหรอ ฮะ เนี่ย <laughs> เขาบอกจีนสีเทาตอนนี้มันเข้ามาเต็มเลยนะ ตอนเนี้ย คนจีนเนี่ยมาฟอกเงินบ้างมาทำอะไรอยู่ในเมืองไทยอ่ะ เมื่อก่อนนี้อาตมาอยู่ <coughs> อยู่สีลมอ่ะค้าขายอยู่อ่ะมันก็มีฝรั่งเยอะนะโยมเขายังค่อนข้างพอเป็นพอไปนะ ก็มีแต่ก็ไม่ค่อยนั่นเยอะแต่ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่า โรงแรมชั้นที่ดีๆอ่ะราชประสงค์บ้างอะไรบ้างคนจีนสีเทามาอยู่เยอะเลยอ่ะ มันมาฟอกเงินบ้างอะไรบ้าง แล้วถ้าคนจีนมาเยอะเมืองไทยคงยังไงโยมคิดดูดิ แล้วคนไทยเราซื่อๆใช่ไหม เนี่ยรัฐบาลไม่ได้ช่วยคนไทยนะฟังดู มันจะช่วยต่างชาติแล้วมันจะอะไรก็ไม่รู้ จริงๆจริงๆโยมมันน่าสงสัยคนไทยไหมอ่ะ น่าสงสารถ้ารู้ความจริงอ่ะ อาตมาก็ไม่รู้เรื่องการเมืองด้วยนะเมื่อก่อนไม่ได้ฟังหรอกไม่สนใจหรอกแต่ตอนนี้มันคงต้องฟังไง มันมาในทีวีของเรา <laughs> มาในช่องอื่นคงไม่รู้หรอกเพราะก็ดูในช่องเราจะไม่เปิดเสียงตามสายมา เนี่ย <coughs> เขายุบพรรคก้าวไกลอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้ยอมนะนายโยมเดี๋ยวเขาก็ทำใหม่ เขาทำเหมือนเดิมแหละ เพราะเขาไม่ได้คิดว่าเขาผิดไง เขาคิดว่าทำเนี่ยถูก ทั้งที่ศาลตัดสินมาเก้าต่อศูนย์นะนะโยม อาตมาดูดูแล้วเขาไม่ได้สำนึกสำเนียกอะไรนะ เขาว่าถูกเขาทำอ่ะ และที่ฟังฝ่ายตรงข้ามผู้ฟังโอ้ยเขาไม่ได้คิดแค่นี้นะโยม เขาคิดจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนความปกครองของไทยเลย จะเปลี่ยนระบบใหม่หมดเลยอ่ะ เขาพูดมาตลอดนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้พูดเขาพูดก็พูดออกสื่อมา จะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรต่ออะไรจะเปลี่ยนกองทัพบ้างจะ เปลี่ยนอะไรบ้างอะ อะไรของเขาอะที่เขาคิดมา ที่เขาพูดพูดมาส่วนมากจะมาไม่ได้มีดีกับผลไทยเมืองไทยเลยนะแต่ทำไมวัยรุ่นชอบเขาอะ เนี่ย วัยรุ่นชอบเพราะเขาหล่อเลย ฮะ ถ้าชอบเขาหล่อเดี๋ยวเหมือนยูเครนแหละ อ้าวก็ยูเครนนะประธานาธิบดีเขาเป็นนักแสดงอะ แล้วพาโลกรัสเซียเละอยู่ นั่นแหละจะเป็นยังไงในเมืองไทยอะ ถ้าเลือกพรรคก้าวไกลเพราะเพราะ พอเห็นหน้าตาดีพูดจาดีไงแล้วก็เชื่อเขาไง เขาพูดมาเขาจะให้อย่างนั้นนะฮะ จะให้เงินเดือนคนแก่เท่านี้ นักศึกษาก็ไม่ต้องแต่งตัวไปโรงเรียนให้ไม่ต้องมีอะไรของเขาอะที่เขาพูดมาพูดตามใจคนหมดเลยคนชอบพูดจะให้ไงใช่ไหม สุดท้ายปลายทางเนี่ยคนไทยก็เชื่อตรงนั้นอะ แล้วเขาก็ว่าลุงตู่มาตั้งแปดปีห้าปีเขาว่าไม่ดีไม่ดีปฏิวัติไม่ดีไม่ดี ไม่รู้อาตมาก็ <laughs> แค่ฟังมาเนี่ยนะ เมืองไทยนี่ที่ดีเห็นมีพลเอกเปรม กับบิ๊กตู่เนี่ยที่ว่าดีนะจะช่วยคนไทยอ่ะ แล้วคนอื่นนักการเมืองนี่มัน มันอะไรก็ไม่รู้ไง อาตมามันไม่รู้เรื่องอะไรเยอะไม่คนต่างจังหวัดใช่ไหม อาตมาก็ฟังเอ๊ะคณะราษฎรคืออะไรอ่ะ อ๋อคณะราษฎรก็ฟังมาจากนั่นแหละ มีแต่จะแย่งอำนาจ แล้วแย่งอำนาจจากกษัตริย์มาแล้วก็มาดูแล ที่จริงไอ้คณะราษฎรคือนักการเมืองแหละ นักการเมืองไงคณะราษฎร แล้วก็ทำอะไรให้บ้าง นั่งดูๆเนี่ย และยิ่งยุคนี้นะยิ่งเห็นชัดเลยอะ แต่ถ้าคนไทยยังไม่เห็นก็น่าสงสารคนไทยต่อไป <laughs> ยังมืดบอดขนาดเนี้ย <coughs> ไม่รู้นะ ที่จริงเขาเสมียกฟังแล้วรับความจริงมันก็จะรู้ไม่ยากนะรู้ไม่ยากอะ อบายมุขคุณว่ามันจะช่วยบ้านเมืองเหรอ เอาไปจะช่วยบ้านเมืองช่วยทำลาย แล้วถ้าไม่มีมหากษัตริย์นะโยม ก็เหมือนรอบๆบ้านเราเป็นไงเขมรเป็นไงอะ ลาวเป็นไงอะ ฮะ พม่าเป็นไงอะ นั่นแหละเป็นอย่างนั้นอะ ถ้าไม่มีนะคล้ายๆงั้นแหละ สุดท้ายปลายทางเนี่ยคนไทยทำไมทำไมไม่รู้อ่ะ และข่าวข่าวต่างๆที่มีโรคภัยบ้างอะไรบ้างถุงพระราชทานไปถึงนะโยม เกิดเรื่องราวต่างๆนี่ถุงพระราชทานไปถึงเลยนะ เนี่ยมันเห็นอยู่นะแต่เขาไม่เห็นเนี่ย มันก็น่าสงสารนะเพราะไม่รู้ไง ชาวบ้านอยู่นอกก็เอาแต่ทำมาหากินหาแต่งานทำ ไม่ได้สนใจอะไรเยอะมันเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาหาว่าไม่ใช่เป็นเรื่องไกลตัวไม่ใช่ไกลตัวนะโยมการเมืองที่เขาเป็นอยู่เนี่ย ไม่ไกลตัวหรอก ถ้าเขายักยอกเยอะเขาโกงเยอะ เขาจะขายสบู่คุณแปดบาทเขาต้องขายคุณสิบบาท เขาจะขายแฟบคุณกล่องใหญ่ร้อยหนึ่งเขาต้องขายคุณร้อยยี่สิบอ่ะ เอาเผื่อไว้ให้คนพวกนั้นไปโกงด้วย ให้ให้ให้ผู้บริหารไปโกงด้วย ถ้าพูดไปคนมันก็รู้นะโยม อ้าวกับวราชอ่ะลอกคลองอ่ะเขามีให้ล้านหนึ่งอ่ะ ไม่ถึงวราชกี่แสนก็ไม่รู้อ่ะ มันไม่ถึงสี่สิบไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง เนี่ยมันเป็นจริงๆก็ฟังมาแล้วก็ฟังมาเนี่ยเราก็ไม่รู้เรื่องอะฟังมาสุดท้ายปลายทางเนี่ยมัน เขาไม่ได้ช่วยคนเลยนะถ้าช่วยคนเมืองไทยนี่ไม่ยาก ไม่ยากเพราะเมืองไทยรวมสมบูรณ์ไง มาก่อนแต่ไปยังนั่งเนี่ยเมืองไทยไม่น่าจะอยู่ได้นะ ก็ฟังมาแต่ละคนแต่ละคนมันโกงกันทั้งนั้นเลยแล้วโกงทีมาสักแสนล้านเนี่ย แค่โครงการจำโครงการจำนำข้าวเนี่ยหมดไปสี่แสนห้าแสนล้านอ่ะ แล้วเมืองไทยไม่อยู่ได้โยม เพราะเมืองไทยเราสมบูรณ์ไง แต่ขนาดสมบูรณ์ทุกนั้นอัตคัดไปเยอะเลยนะโยมขาดแคลนไปเยอะเลยนะ เนี่ย เพราะว่ามันเขาทำอะไรกันก็ไม่รู้เขาพูดจะช่วยแต่ช่วยแต่เขาไม่เคยช่วยเลย ไม่เคยช่วย ไม่รู้นะแต่มาก็ดูดูกันไม่รู้ก็เห็นข่าวข่าวออกมาแล้วก็นั่งดูข่าวแบบคนที่มีปัญญาเยอะ รู้แบบชาวบ้านรู้อะสุดท้ายปลายทางเนี่ย คนไทยซื่อๆง่ายๆ ใจดี เรียกไงใจดี โลกมันเปลี่ยนไปเร็วไง โลกเปลี่ยนไปเร็วนี่เมื่อเปลี่ยนไปเร็วเนี่ยไม่ทันเขาเนี่ยก็โดนอย่างนี้แหละ แล้วก็สุดท้ายปลายทางคนเราก็ไม่อยากลำบากใช่ไหมอยากเอาสบาย พอเขาพูดจะให้โน่นให้นี่ก็เอาแหละเราคิดว่าดีแล้วเนี่ยเนี่ยมันบอดตรงเนี้ย แล้วสุดท้ายปลายทางเราก็ได้คนดียากได้ยาก เพราะคนดีมันมันมีน้อย แล้วก็ไม่ค่อยมี แรงมากมายด้วยแต่อาตมาว่าเชื่อยังมีอยู่นะและก็เยอะด้วย ที่เมืองไทยอยู่รอดบริษัทอยู่ได้เพราะคนดีนะโยม ที่ประเทศชาติอยู่รอดหรือบริษัทองค์กรต่างๆที่อยู่รอดเนี่ยไม่ใช่คนเก่งนะ ไม่ใช่คนนั่นหรอกคนดี บริษัทห้างร้างที่อยู่มายืนยาวเนี่ยคนดีโยม ไม่ต้องเก่งเยอะหรอกทำงานเดี๋ยวมันก็เป็น พอเป็นเสร็จมันก็ดูแลบริษัทดูแลห้างร้านได้ สุดท้ายเป็นคนดีอ่ะ ทีนี้ถ้าคนดีเป็นยังไงโยม ฮะ คนดีก็ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันไม่เที่ยวไม่ขี้เกียจใช่ไหม องค์ประกอบของคนดีมันก็มีอยู่แค่เนี้ย ถ้าคุณไปกินเหล้าเมายาไปเล่นการพนันไปเที่ยวไปเตะ แล้วยังไง ที่จริงมันอยู่ในองค์รวมของศาสนาพุทธนะโยม ศาสนาพุทธสอนไว้เนี่ยครบแล้วโยมครบแล้ว ถ้าคุณมีศีลห้าปุ๊บเนี่ยในบ้านเราเนี่ยสบายเลยแหละ ก่อนที่ขึ้นตรงนี้อาตมาก็นั่งคิดดูนะโอ้เมืองไทยนี่มันถ้าเรามีศีลห้านะโยม สบาย เนี่ยอย่างที่ชาวโศกสอนที่พ่อสอนที่หมู่สงสอนไปเนี่ย ถ้าคุณทำตามชาวโศกสอนหรือตามตามพระเจ้าสอนเนี่ยนะ ให้มีศีลห้านะโยม เมืองไทยจะสมบูรณ์และเป็นปึกแผ่นด้วย และใครทำร้ายไม่ได้ด้วยแต่ต้องเป็นของจริงนะโยม ถ้าไม่ใช่พูดแทนก็ไปนั่งหลับตาแล้วไง พอไปนั่งหลับตาแล้วรู้อะไร หลับตาแล้วก็มืด มืดแล้วก็ไม่รู้อะไรแล้วไง แล้วคุณจะไปรู้ทันโลกเขายังไง แต่ถ้าคุณทำตามของพุทธะตามพระเจ้าสอนจริงๆเนี่ย ที่พ่อสอนมาห้าสิบกว่าปีเนี่ย มันรู้เรื่องหมดเลยนะโยมลืมตาไง รัฐบาลทั้งหกก็เปิดรับทุกเรื่องราวแล้วก็วิเคราะห์เอาอะไรมันถูกมันต้องมันดีไม่ดีที่จริงก็มีศีลห้าไม่มีอะไรโยม มีศีลห้านะอยู่ครบเลย แล้วถ้าคุณครองเรือนอยู่คุณจะสบายด้วย เนี่ย ถ้าคุณปฏิบัติธรรมจริงมีศีลห้านะ ครองเรือนก็สบายอาชีพอะไรก็รอด ถ้าไม่ผิดกฎหมาย ก็เมืองไทยมันสมบูรณ์ไงผลไม้รากไม้สมบูรณ์ไงใช่ไหม ทุกภาคเมืองไทยนี่สมบูรณ์นะโยม สมบูรณ์ เมื่อก่อนเนี่ยอาตมาคิดว่าภาคกลางนี่สมบูรณ์แต่ตอนหลังพอเปิดตากว้างขึ้นกว้างขึ้นอ่ะภาคใต้เขาสมบูรณ์นะ และดีมีสมบูรณ์กว่าเมืองไทยอีกนะ อ้าวข้างบนก็มี มันมีฝนมีดินดีไงผลไม้รากไม้สมบูรณ์ใช่ไหมในทะเลก็มีหอยกุ้งปูปลาเยอะแยะไปแต่ชาวสวนเราไม่กินแล้วแต่ชาวบ้านอยู่ก็สบายไง ใช่ไหมเพราะพื้นมันสมบูรณ์ภาคอีสานเมื่อก่อนเนี่ยอาตมาได้ข่าวว่ามันแรงนะ ไอ้ที่พูดนะ คนเก่าๆพูดไม่ฟังเมื่อก่อนแรงภาคอีสานเนี่ยแห้งแล้งมาก แต่ในหลวงทำโครงการหลวงของอะไรฝนเทียมอ่ะ ช่วยเขาได้เยอะ และตอนนี้ภาคอีสานก็ไม่ได้แล้งอย่างเดิมแล้วนะโยม แล้วมันเริ่มดีขึ้นทุกอย่างค่อยๆดีขึ้นไม่แล้งเหมือนเมื่อก่อน เพราะมีในหลวงไงทำฝนเทียมไปช่วยบ้างอะไรบ้างและในหลวงก็ช่วยจริงๆเลย เมื่อก่อนเราเป็นเด็กเราเห็นในหลวงขึ้นเหนือล่องใต้นะโยม เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเราก็เห็นท่านตะพายกล้อง ในมือก็ถืออะไรแผนที่ประเทศไทย เห็นเดินขึ้นเดินล่องเห็นออกทีวีเป็นประจำอ่ะเราก็เห็นแค่นั้นอ่ะ แต่ไม่รู้ในหลวงไปทำอะไรอ่ะโยมดูสิ เนี่ยพอมาเจอชาวโศกที่เปิดตารู้โอ้ชาวโศกสอนบ้าง แล้วก็ฟังข่าวข่าวสังคมบ้างแล้วพ่อพูดมาบ้างและชาวโศกพูดถึงคุณความในหลวงบ่อยๆมาเลยเข้าใจ เนี่ยและเรื่องการเมืองก็ไม่สนใจเนี่ยมารู้เนี่ยตอนหลังๆนี่เองตอนที่เป็นชาวโศกนี่เองมาเปิดหูเปิดตารู้เรื่องมันมันมันถึงได้เข้าใจสิ่งต่างๆแต่พอรู้แล้วจบชีวิตแล้วจริงๆเนี่ยพออายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยที่พูดกับโยมเนี่ยอาตมาเกิดมาเจ็ดสิบห้าฝนเลยนะโยมมันจะหมดแรงแล้วทำท่าไหม แต่ตอนนี้ถ้ารู้โอ้ยถ้ารู้อย่างเงี้ยเมืองไทยนี่แสนสบายนะโยม ถ้าเรามีศีลห้าครบเนี่ยโยม แล้วทำไม่ติดไปมุกมันสบาย แล้วอยู่ในนาก็ไม่ลำบาก และยิ่งโครงการในหลวงเศรษฐกิจพอเพียงนะโยม โยมมีห้าไร่สิบไร่อยู่สบายแหละ เอ้าก็ทำกินทำอยู่ก็เหลือก็ขายบ้างแล้วก็อยู่ไปกินง่ายๆอยู่ง่ายแล้วแบบชาวโศกสอนเนี่ยโยมมีวันนะเก้าอย่างเงี้ยเนี่ย เลี้ยงง่ายบำรุงง่ายมักน้อยสันโดษขัดเกลามีศีลเคร่งอย่างเงี้ยโอ้ยคุณสบายเลยแหละ เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยแหละถ้ามีศีลห้าเนี่ยครอบครัวก็อบอุ่นด้วย พอครอบครัวอบอุ่นหมู่กลุ่มก็อบอุ่นใช่ไหมแล้วถ้าคนคนเมืองไทยถือศีลแบบเนี้ยไม่ต้องเอาเยอะนะโยม เอาสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมืองไทยอ่ะ อาตมาเมืองไทยเป็นมหาอำนาจ ใครหลอกไม่ได้อ่ะถ้ามีศีลห้าเนี่ยเอามารับความจริงไงแล้วอยู่ความจริงไง นี่เมื่อรับความจริงอยู่ความจริงเนี่ยใครจะมาหลอกนี่หลอกยากอะ พอมารู้ไง ทีนี้ถ้าคุณไม่เอาศีลเนี่ยมัวไปนั่งหลับตาอยู่มันจะรู้ทันใครนะ ฮะ นั่งหลับตาตื่นมาก็ไปบิณฑบาตแล้วกลับมาแล้วก็ ก็สอนเหมือนกันอะสอนตามตำราแต่สอนแล้วเขาก็ไม่ได้ทำไง ตัวเขาก็ไม่ได้ทำไง ศีลข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์กินเนื้อสัตว์อยู่อ่ะแล้วไง แล้วยังไงว่า ศีลข้อหนึ่งก็ไม่มีดูเลย พระก็อยากรวยไม่โยมอาตมาเคยพูดอ่ะพูดไปเขาหมั่นไส้นะ โยมอยากรวยใช่ไหม นักบวชไปบวชอยู่ก็เหมือนโยมแหละอยากรวย เขาไม่ได้ทำไงไม่ได้บัตรจริงๆไงถ้าปฏิบัติจริงๆมันจะได้มรรคได้ผลโยมมันจะมันจะมีปัญญารู้ความจริงตามความเป็นจริงและสุดท้ายปลายทางอ่ะมันจะรู้ว่าไม่ต้องมีมากมายมันก็อยู่ได้ มีก็ปัจจัยสี่ใช่ไหมมีข้าวผ้ายาบ้านใช่ไหม ถ้าคุณรู้ความจริงตรงนี้คุณอยู่สบาย มีข้าวมีบ้านมีที่อยู่แล้วคุณไม่ติดจะไปมุกอ่ะแค่นี้เอง แล้วคุณก็ขยันแข็งทำงานด้วย และชาวโศกสอนถ้าขี้เกียจไปยุข้อหนึ่งกันนะโยม เมื่อกี้ก่อนขึ้นมายังพูดกับโยมเลยโอ้ย ชาวโศกเราไปตรงไหนสมบูรณ์หมดแหละ อาตมาทึกนึกถึงสภาพบ้านลาดอ่ะ อาตมาไปใหม่ไม่ได้พูดนะแต่คิดอยู่ในใจอ่ะ ไปปีแรกๆอ่ะ โอ้โห ชาวบ้านอยู่ไม่ได้นั่นน่ะ บ้านลาดอะชาวบ้านอยู่ไม่ได้ มันถึงมีที่ว่างอยู่เป็นพันไร่ไง อ่ะถึงหน้าแล้งก็แล้ง น้ำมาก็ท่วมอยู่สองสามเดือนแล้วไง แล้วอาตมาเห็นน่ะอาตมามีความรู้เคยเป็นคนบ้านนอกอ่ะอาตมาเห็นต้นหมากเม่า เห็นต้นหมากเม่าเห็นต้นกั้งปลา เออเนี่ยสองอย่างเนี่ย โยมรู้ไหมต้นไม้สองอย่างอยู่ตรงไหนตรงนั้นโหด หน้าน้ำน้ำก็ท่วมไง หน้าแล้งมันก็แล้งไง ไอ้ต้นไม้สองชนิดมันอยู่ได้ ไอ้ต้นกลางปลายต้นบักเบ้าเนี่ยมันทนไงน้ำท่วมก็ท่วมไปเขาก็อยู่ เนี่ยสุดท้ายไปแต่ชาวไปเอาโศกไปอยู่สมบูรณ์เลยใช่ไหมตอนเนี้ยใช่ไหมบ้านลาดเมืองเลยเราใช่ไหม ไอ้ที่สมบูรณ์น่ะเพราะโพธิสัตว์ลงไปยงหลักปักแหล่งไง มีปัญญาสอนให้ลูกหลานอยู่ให้ให้ให้ฝึก และสุดท้ายปลายทางโยมรู้ไหมชาวโศกนี่มีทุกอย่างคุณครบเลยนะ ถ้าคุณคิดเป็นเนี่ยเนี่ยชาวโศกเนี่ย คุณอยู่บนเขาเหรอ มีเชียงใหม่ก็มีเขาให้คุณอยู่อ่ะ ไปที่เชียงใหม่ คุณจะอยู่ใกล้ทะเลไปทะเลธรรมก็มีให้อยู่อ่ะ ฮะ <coughs> คุณอยู่ภาคกลางก็มี สันติก็มีในเมืองก็มี ปฐมโศกก็มี มาไพมาทางนี้นั่นหน่อยก็เนี่ยศรีไพศาลียังมีเลยใช่ไหมอุบลอย่างเงี้ยโอ้ยมัน สุดท้ายอุบลนี่มันโหดร้ายนะจะมามองดูอะ แต่พ่อพาไปอยู่จนสมบูรณ์อะ โอ้ยน้ำท่วมเลยฉลองน้ำหาความสนุกให้เลยไง ได้ไม่ทุกข์ไม่เครียดไง <coughs> แล้วก็กินง่ายอยู่ง่ายด้วย ใช่ไหมเลยอยู่ได้ เห็นชาวโศกนี่อยู่ได้ทุกสถานที่นะโยมถ้าโยมฝึกฝึกจริงๆแล้วเนี่ย ปฏิบัติธรรมเนี่ยคุณจะอยู่สบายทุกที่เลย คุณอยู่ภาคไหนก็ได้ ตรงไหนก็ได้ถ้าคุณมีศีลห้าอยู่ครบ <coughs> แล้วคุณมีรู้ปัญญารู้เท่าทันสิ่งต่างของโลกเนี่ยแล้วใครก็จะหลอกคุณยากอ่ะวันนี้เดินมีสบาท เขาใส่มะขามมาใส่ถุงสวยๆใส่มา เขาบอกว่าไงโยมรู้ไหม เนี่ยฉันซื้อของทางออนไลน์ถูกหลอก มันเป็นไงโยม มะขามไม่กี่เม็ดขายยี่สิบบาทอะ <laughs> ไอ้ที่พูดแต่ว่าก็ไม่รู้เขาใส่บาตรมาแล้วก็พูดให้ฟังไงเขาก็ใส่บาตรมาสี่ห้าซองเออเราก็ดูเออซองก็ไม่กี่เม็ดเลยนะ มะขามอะเนี่ยใส่ซองมามันโต <laughs> ซื้อทางออนไลน์ไง ถุงก็ยี่สิบก็ใส่อาตมาก็เลยพูดโยมโยมเขาไม่ได้หลอกหรอกเขามีค่าใช้จ่ายค่าขนส่งอะไรสูงกว่าจะขายไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายก็ต้องขายอย่างนั้นแหละ ถ้าโยมไปซื้อเองมันก็ลงคงไม่เท่าไหร่มั้งถ้าซื้ออย่างนี้มันต้องมีค่าขนส่งค่าจิปาถะเยอะไงใช่ไหมก็เหมือนถูกหลอกไง จริงๆไม่ได้ถูกหลอกหรอกมันมีค่าใช้จ่ายตั้งเยอะแล้วเขาต้องมีกำไรด้วยไงแล้วกว่าจะขายได้มันก็ตั้งนานใช่ไหมมันมีอ่ะค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆของโลกมันเลี่ยงไม่พ้นนะโยม เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายสุดท้ายปลายทางสารพุทธเรียนตรงนี้ฮะเรียนรู้ตรงนี้ ที่พระเจ้าสอนไม่ครบหมดเลยนะโยมจะกินยังไงจะอยู่ยังไงจะใช้ชีวิตยังไงจะครองเรือนยังไงเนี่ยสอนสอนไม่ครบแล้ว อ่ะจะกินยังไงจะอยู่ยังไงจะนอนยังไงพระเจ้าสอนไม่ครบแล้วทำตัวอย่างให้ดูด้วยสุดท้ายสูงสุดอะ สุดท้ายไปอยู่ความไม่มีอะไรสูงสุดสุดท้ายอะ เนี่ยมาเป็นนักบวชไม่มีอะไรนะโยม ถ้าคนเขารู้เอตนาดนะ เนี่ยอ่ะมาอยู่ไม่มีอะไรเลย อยู่ไปอยู่ไปเนี่ยอยู่มาเห็นว่าเตยอยู่มายี่สิบสามสิบปี เห็นมีอะไร <laughs> ซักผ้ายุงกัดก็ลุกมาปัด <laughs> มันเป็นจริงๆเลยนะเราก็เห็นแต่มันไม่ทุกข์เพราะเรารู้ความจริงไงแล้วก็ได้ธรรมะพออาศัยไง มันจะเป็นเครื่องหล่อล้อมจิตวิญญาณเราธรรมะเนี่ย ฉะนั้นถ้ามีธรรมะแล้วนี่อยู่ในทุกที่เลยนะโยมแล้วจะช่วยสังคมได้ด้วย เนี่ยที่พ่อสอนมาเนี่ย <coughs> ศาสนาพุทธจริงสอนให้ให้ด้วยนะโยม คุณทำอยู่ทำกินเสร็จแล้วเหลือก็จุนเจือสังคมด้วย เนี่ย ที่จริงรายละเอียดเขาบอกไว้หมดเลยนะ หาเงินหาทองได้มาเนี่ยบอกไว้หมดเลยไม่เสียภาษี ให้ดูแลบุตรบริวารไว้ทำทุน เอาไว้เจ็บไข้ได้ป่วยเอาไว้บำรุงสนพราหมณ์ก็มีอีกในตำราบอกไว้อะแต่คนไม่ได้เรียนรู้เลยไงพอไม่เรียนรู้เลยไม่รู้เลยไม่รู้เสร็จแล้วก็อยากจะรวยก็กิเลสก็ไม่ลดไง พอไม่ลดแล้วไม่อยากรวยไม่โยมทีนี้มันก็อยากได้แหละ เนี่ย ที่จริงนักบวชมีตังค์ไม่ได้นะโยม แต่ทุกวันนี้เขามีตังค์ทุกคนน่ะอาตมาแน่ใจว่านักบวชมีตังค์มากกว่าโยมชาวโศกนะ โอ้ยอาตมาเคยต้องพูดกันมันไม่ว่าเขาอะ เป็นลูกตาสีตาสาบ้านนอกเนี่ยพอเป็นมหาขึ้นมาได้หลายประโยคอยู่มีตังค์ฮะมีห้องแอร์อยู่ฮะ ฮะ อ่ะ มีมีกุฏิกว้างๆมีห้องแอร์อยู่อ่ะ จากคนตาสีตาสาอยู่บ้านนอกคุณมาเป็นสอบมาเป็นมหาเป็นปริญญาขึ้นมามันมี มีห้องแอร์อยู่อ่ะ พระเจ้าไปลูกกษัตริย์ออกจากคนบุกษัตริย์มาเสร็จแล้วอ่ะมามีบาตรมีจีวรแล้วตายต้นไม้ใต้ต้นไม้ตามประวัติศาสตร์ใช่ไหม แล้วสุดว่ามันถูกทางไหมโยมว่า เนี่ยพ่อพาทำไม่ถูกทางเลยพามาเป็นคนจนพาคนไม่มีแต่พามาจนคนมันกลัวไง แต่ถ้าจนแบบชาวโศกมันจะไม่กลัวนะโยม มันจะภูมิใจด้วยมันจะมันจะภาคภูมิใจมันจะดีใจด้วยเพราะจนแบบเราไม่สะสมเองไงใช่ไหม แต่ถ้าเป็นฆราวาสแน่นอนโยมถ้ามีศีลห้าฐานะโยมดีแน่นอนแล้วมั่นคงด้วย อ่ะถ้าถือศีลจริงคุณจะกินจากใช้แล้วหามันก็ไม่เหลือไปไหนอ่ะถ้าคุณมีศีลห้าในเงินทองไม่รั่วไหลเลยนะ แล้วถ้าคุณมีศีลแปดเนี่ยมันก็ยิ่งดีใหญ่แต่มันก็ยังมองไม่เข้าท่านะถ้าชาวโศกทำอ่ะพอถือศีลแปดฉันจะไม่แต่งตัวฉันไม่เอาอะไรแล้วไง แต่พอถือศีลสิบมันต้องมาบวชแล้วใช่ไหมถ้าชาวโศกสอนก็มาอย่างนี้อ่ะแล้วสุดท้ายปลายทางก็มีคนพาทำจริงๆได้ด้วย และมีตัวอย่างให้ดูจริงๆด้วย แล้วสุดท้ายปลายทางแล้วก็มาอยู่นานเข้านานเข้ารู้จักจิตวิญญาณเรารู้จักสุขจากทุกข์พุทธศาสนาพุทธสอนตรงนี้นะรากเหง้าอ่ะ รากเหง้าหัวใจเลยสอนรู้จักสุขจากทุกข์ สอนที่ไหนสอนที่ที่ให้คนทำ พอคุณถือศีลแล้ว <coughs> สูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะรู้ตรงเนี้ย และจริงๆในเรื่องราวของโลกทุกวันนี้มันมีสุขเสือกที่ไหน มันไม่มีไม่คิดว่ามีไง ไม่เชื่อมีสุขสุขไม่มี มันมีทุกข์น้อยลงพอทนได้เลยยิ้มออกมามีแค่นี้เอง คนเราเนี่ยมันมีเรื่องทุกข์แต่มันพอทนทุกข์ได้เก่งขึ้น พอทนทุกข์ได้เก่งขึ้นก็ยิ้มออกมาได้หน่อยนึง จริงๆมันไม่ได้มีเรื่องสุขเรื่องเสกอะไรหรอกมันถูกหลอกจนสุขไงยึดอารมณ์ยึดไอ้นี่เข้ามาได้มาสมใจก็สุขสุขแบบโลกก็มีแค่นี้ ถ้าได้มาสมใจก็สุข แต่ถ้าไม่ได้มาก็ทุกข์มันก็วนเวียนอยู่แค่เนี้ย ไอ้คำว่าแค่นี้อาตมาก็พูดกับโยมฟังนี่มันมันพูดง่ายๆเนี่ยแต่ไม่ได้ง่ายนะโยม ที่มานั่งพูดกับโยมเนี่ยมันฝึกข้างนอกนี่ยี่สิบกว่าปีอ่ะ กว่าทิ้งบ้านช่องเรือนชายมาได้เนี่ย แล้วทิ้งบ้านช่องเรือนชายมาได้นี่มามาฝึกฝนอีกตั้งยี่สิบกว่าปีแล้ว มันไม่ได้ไม่มันมันได้อยู่นะโยมมันค่อยๆเป็นไปแล้วพอถึงสุดท้ายจิตวิญญาณก็เริ่มเปลี่ยน พอเริ่มเปลี่ยนเราก็จะดีขึ้นแหละ อาตมาเลยรู้อ๋อถ้ามีธรรมะนี่มันสบาย ไม่มีธรรมะโยมโชคร้ายทุกมุม ทุกมุม ถ้ามีธรรมะเนี่ยคิดแต่จะเอาคิดแต่จะหอบหวงก็พาทุกข์เรื่อยไปอ่ะ และสุดท้ายปลายทางอ่ะ ศาสนาพุทธสอนรู้จักให้จากเสียสละเนี่ยมันจะเป็นจิตวิญญาณที่ดีอีก ถ้าถือศีลห้าถือศีลแปดได้มันจะรู้จักให้ไงพอรู้จักให้แล้วมันจะเป็นต้นทุนที่ดีให้กับตัวเราเองอีกถ้าเราเสียสละเราให้จิตวิญญาณเราจะดีโยม ถ้าเราเอาแต่หวงแหนตนีทีเนี่ยมันก็หนักให้มีอะไรจิตวิญญาณอะ โลภโมโทสันก็หนักมีอะไร ถ้าคุณได้มารู้จุนเจือคนอื่นรู้จะให้คนอื่นในที่ลับที่แจ้งก็แล้วแต่คุณเห็นแต่ตัวคุณเห็นไง ถึงเมื่อคุณนึกถึงตัวที่ให้ได้เสียสละไว้เนี่ยใจมันจะดีอ่ะใจมันใช้แช่มชื่นอ่ะไม่ต้องมีใครรู้ก็ไม่เป็นไรเนี่ยใช่ไหมเพราะตำราสารพุทธสอนว่าการเป็นอันธรรมไง การทำทุกอย่างให้ผลเราตลอดเวลานะโยม แล้วพ่อก็พูดบ่อยๆนะเมื่อก่อนเนี่ยการกระทำต่างๆเนี่ยไม่ได้ระเหิดระเหยไปไหนนะ มันพร้อมให้ผลเราตลอดเวลา และก็ให้ตลอดทางด้วย แต่คนไม่สำเนียกไม่รู้ไง ใช่ไหมนึกว่าไม่รู้เสร็จแล้วมันก็ทำอะไรก็ไม่รู้อะ ทำเวรทำภัยใส่ตัวเองไปทุกวันนี้มันยิ่งเห็นแล้วยิ่งน่าเห็นใจนะโยมกินเหล้าเมายาเล่นการพนันจนตัวร่างกายพังหมดอะ ไม่ใช่ร่างกายพังแล้วครอบครัวก็พังด้วยนะ มีครอบครัวไหนที่กินเหล้าเมายาเล่นการพนันแล้วครอบครัวไม่พังอะ ก็ฟังฟังมันก็เห็นอยู่นะแต่ทำไมคนไม่ชอบจังเลยนะ เหล้าเยอะโอ้ยขายจนมหาเศรษฐีอะ แล้วแต่มาฟังมันเตพูดโอ้ เจ้าของโรงเหล้ามีที่เท่ากับจังหวัดอ่างทองทั้งจังหวัด เพิ่งฟังมันเตพูดไม่นานเนี่ยไอ้เราฟังแล้วโอ้โห เจ้าของน้ำเมาอะมีที่เท่ากับอ่างทองทั้งจังหวัดอะ โยม อ่านมาไม่รู้แล้วฟังมันเตพูดมา แล้วคนมันกินเหล้าเยอะไง ใช่ไหมแล้วคนก็ติดไงเนี่ยเอาใบยมุกทำลายด้วยนะแล้วตัวก็แย่ด้วยนะ สุดท้ายปลายทางในตัวก็เดือดร้อนนี่แต่คนมันไม่เห็นเนี่ยเนี่ยไม่เห็นจะเอาสุขจริงๆคนก็จะหนีทุกข์ก็ไม่มีอะไรหรอกคิดว่ากินเหล้ากดประสาทแล้วมันจะพ้นทุกข์ กินเข้าไปมันกดความรู้สึกไงกดประสาทมันเหมือนสบาย แต่พอสบายเมาเหล้าเงินทองก็หมดแล้วใจก็กล้าแล้ว อะไรก็หมดอะที่กินเหล้าเมายาเข้าไปอะ สุดท้ายปลายทางเนี่ยศาสนาพุทธสอนเราทุกเรื่องนะโยม ฉะนั้นคนถ้าฉลาดแล้วมีปัญญาเนี่ยมันก็ต้องมาปฏิบัติธรรมแหละแต่มันก็อาตมาคิดไปคิดมาก็จนปัญญาเหมือนกันนะโยม เราเป็นชาวสงฆ์ต้องมีบารมีไม่น้อยไง ใช่ไหม มันเริ่มทัวร์กระแสจะเริ่มต้นแล้วอ่ะไม่กินเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยเขากินทั้งบ้านทั้งเมืองอ่ะ คุณจะถือศีลห้าไว้สุดคุณต้องเลิกเนื้อสัตว์นะพื้นฐานนะ ถ้าคุณไม่ได้พื้นฐานนี้คุณอยู่กับชาวโศกยาก และจิตวิญญาณคุณสบายก็ไม่มีด้วย อ่ะก็เนื้อสัตว์มันเป็นเชื้อโรคตั้งเยอะเป็นเบนเป็นภัยตั้งเยอะตัวคุณรู้จิตวิญญาณข้างในเนี่ย แล้วเป็นหนี้เป็นสินอีกตั้งเยอะจิตวิญญาณคนพยาบาทอ่ะเนื้อสัตว์มันก็พยาบาทมันก็คนแหละแต่พูดไม่ได้เฉย แต่คนก็เชื่อเนื้อสัตว์เป็นเป็น เป็นอาหารของคนไม่ใช่ จริงๆนะชาวโศกรู้หมดแล้วที่พูดพูดมาเนี่ยก็คนเรามันสัตว์กินพืชอ่ะดูเล็บดูฟันมันเห็นอยู่อ่ะ เล็บมันก็ไม่ได้เล็บเหยี่ยวเล็บแมวเล็บหมาที่ไหนอ่ะเล็บเสือที่ไหนอ่ะ มันเล็บสัตว์กีบไงมันเหมือนวัวเหมือนควายอ่ะมันกินหญ้า แต่ชาวโศกไม่ได้กินหญ้ากินผลไม้มันกินข้าวด้วยนะโยม เจ๊บอกชาวโศกกินไม่ใช่ไม่ได้กินหญ้าแล้วกินพืชผักผลไม้กินข้าวกินผลไม้อะไรมีประโยชน์เราก็รู้อีกมีปัญญารู้ไงพอเรามีศีลห้าปัญญามันครบไงมันก็รู้อะไรเป็นโทษเป็นภัยมันก็เอาเข้าร่างกายพอไม่เอาเข้าร่างกายเนี่ยมันก็จะเลือกเฟ้นเอาสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเราสุดท้ายปลายทางของชีวิตอะอะไรไม่ดีเราก็ไม่เอาเข้าตัวเราเนี่ยทุกวันพ่อสอนเนี่ยให้ทำอยู่ทำกินให้ปลูกผักกินเองนะโอ้โหพ่อพูดมาสามสิบปีกว่านะโยม พูดมาสามสี่สิบปีนะให้ปลูกผักกินเองเนี่ย ให้สร้างพืชผักผลไม้เองในชาวโศกอะ เราจะได้พ้นจากสารเคมี จะได้พึ่งตัวเองได้เนี่ยแล้วทุกวันนี้ถ้าเราไม่ปลูกกินเองนะมันไม่ปลอดภัยแล้วนะโยม เขาฉีดยากันโอ้โหมหาศาล ถ้าคุณรู้ความจริงมากๆเนี่ย ผักข้างนอกผลไม้นอกผมกินไม่ได้นะ ไม่ได้หรอกเพราะเขาใช้ยาเยอะ ทำไมเขาไม่ได้ลูกไง ไม่ได้ยอดไม่ได้ใบที่สวยมาให้เรา ฉะนั้นต้องต้องปลูกต้องปลูกอยู่ปลูกกินนะเพื่อให้ร่างกายเราดีด้วยเราก็ช่วยตัวเองด้วยแล้วเป็นตัวอย่างให้เพื่อนด้วยนะโยม นั้นชาวโศกเนี่ยเป็นตัวอย่างให้สังคมจะพูดใหญ่โตไปนะ มันจะเป็นหลักเป็นตัวอย่างให้สังคมมันจะมีมันจะมีปัญญารู้เท่าทันต่างๆแล้วก็กินน้อยใช้น้อยด้วยใจก็จะดีอารมณ์ก็จะดีปลายทางที่เราถือศีลเนี่ยศีลจะช่วยเราทุกอย่างนะโยม ศีลธรรมศีลห้าเนี่ยมันช่วยเราทุกอย่างเลยตำราเขาบอกไว้จะให้พามากมีกว่าทรัพย์ จะพาให้มีความสุขจะพาให้พ้นทุกข์ถึงนิพพานนะถือศีลห้าเนี่ยใจที่ละหน่ายคลายได้อะอย่างน้อยคุณไม่กินเหล้าใช่ไหมก็นิพพานจากเหล้าก่อนดิ จะไปนิพพานไกลทำไมอ่ะ นิพพานจากเหล้านิพพานจากบุหรี่ก่อนใช่ไหม พระนิพพานจากเนื้อสัตว์ก่อนดิ ขาดจากเนื้อสัตว์ก่อนสิ เห็นเนื้อสัตว์ให้เป็นโทษเป็นภัยก่อนดิ ให้ไปเชื้อบาปก่อนสิแล้วใจคุณจะเกิดเมตตาแหละ ถ้าคุณไม่เห็นตรงนี้นะ เมตตาไม่เกิดหรอก ถ้าคุณไม่เลิกเนื้อสัตว์เมตตาไม่เกิดนะโยมไม่เกิดหรอก มรรคผลเลยก็ไม่มีหรอก ถ้าคุณเลิกเนื้อสัตว์ได้ถือศีลให้มรรคผลมันก็จะเกิด ถ้าคุณเลิกเนื้อสัตว์ถึงจิตวิญญาณได้นะ คุณจะเห็นปลาสวยเห็นนกสวยเห็นไก่สวย คุณจะไม่เห็นเป็นอาหาร เพราะเป็นโทษเป็นภัย ถ้าคุณรู้อะไรลงไปนะทุกวันนิยมรู้ไหม ไก่เขาเลี้ยงสี่สิบห้าเดือนนะโลครึ่งโลหนึ่งอะ ธรรมดาไก่มันอยู่เจ็ดเดือนนะโลนึงโลครึ่งน่ะแปดเดือนนู่นน่ะไก่ธรรมชาติมันน่ะ แต่ทุกวันนี้เขาเก่งไงเขาเลี้ยงสี่สิบห้าวันหนึ่งกิโลเลยน้ำหนัก เขาเปิดอาหารให้กินทั้งวันทั้งคืนแล้วอาหารหัวอาหารใส่เข้าไปอ่ะ ไก่ทุกวันนี้มันก็มีแต่เคมีนะนะ ถ้าโยมรู้ความจริงอ่ะ ปลาทุกวันก็เหมือนกันนะเลี้ยงเคมีทั้งนั้นนะโยมเลี้ยงอาหารเม็ดไง สุดท้ายปลายทางเนี่ยท่านคุณก็ต้องปลูกอยู่ปลูกกินต้องทำตามพ่อสอนทำตามในหลวงสอนเนี่ยเราก็จะอยู่มั่นคงสุดท้ายไปทางคุณมีศีลห้าคุณจะพ้นทุกข์ได้ที่เราแหละแล้วปัญญาก็จะเกิดใจก็จะดีครับ พอแล้วครับนิมนต์เตครับ